เข้าไปข้างในพากันเข้าไปข้างใน แต่ข้างในมันอากาศมันบ่ถ่ายเทมันก็สิฮ้อนครับหลวงตา
ถ้ำเจียเนาะ
แต่ว่าเข้าไปข้างในก็
อ๋อ
มันได้กำมันได้ก้ม
ครับได้ก้มอยู่ครับหลวงตา
ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ได้ก้มอยู่ครับ
ครับมาเข้ามาเบิ่ง
ได้ก้มอยู่
ชมสถานที่ อ๋อมันเห็น
แต่มันก็จะเป็นหู้หลายแต่มันบ่สอดทางอื่นนะว่าง่ายคือ
แต่ไม่สักหน่อยเนาะ นะ
มันหูอยู่
ถ้า
พอถ้ำเจียเนาะ
มันก็หู้เข้าไปครับหลวงตา
ก็คือข้างๆครับผมเนาะ
มีหู้
โอ้
อ๋อ
ครับ หู้
เอาก้อนหินเป็นก้อนหินก้อนหินแตกว่ะ
เป็นโพรงเป็นอย่างเข้าไปนะ ครับแต่งูคือสิบ่มีดอกงูถ้ามันมีเกียร์บ่มี
อืม
ครับ
โอ
เกียร์ห้ลาย
นะครับเนาะ
แต่เป็นโพรงไปเรื่อยๆนะ
มันเป็นโพรงใหญ่เนาะ
แต่ก็ได้ก้มอยู่ครับหลวงตาแต่ถ้าเก็บก้อนหินออกก็บ่แน่นะ ก้อนหินมันมีก้อนหินน้อยๆหลายอยู่ครับตามพื้นมันมีก้อนหินบ่ใหญ่ แต่ว่าถึงปากถ้ำมันก็กว้างอยู่เฉพาะปากถ้ำนะ หลวงตา
อ๋อเห็นบินอยู่
อันนี้ผมเข้าไปข้างในเข้าไปถ่ายไปข้างใน
นี่ ฮะ คนมากวนหลาย อ๋อ
แต่ว่าข้างในก็โพงบางมองก็ยืนได้อยู่บางมองก็
อ๋อ
ครับก็นั่งได้อยู่ เนี่ยพวกเก็บก้อนหินพวกนี้น้อยออกโอเคอยู่
มันมี
แต่พูดถึงว่าข้างหน้าเก็บก้อนหินอันที่ว่าหลวงตาไปเห็นแล้วก็ออกแล้วก็โอเคอยู่
ก้อนหินมันแตกมาใส่เนาะ มันไหลมากบ่ มันเป็นน้ำเวลาฝนตกมีน้ำบ่ เจ้าเคยมาเบิ่งบ่น้ำไหลบ่
แต่บ่มีน้ำ
บ่มีไหลออกมาแล้วอื่นบ่
ก็ถือว่ามันบ่ทะลุใส่ หลวงตาอันนี้คือ
อ๋อ ยานแต่งู
แต่มันได้ก้มเข้าไปหลวงตา
อ๋อ เนาะ
มองแบบนี้
เอาอ๋อเพิ่นตัดไม้เข้ามาบ่ อ๋อ
อันนี้เข้าไปข้างใน
โอ้นี่เนาะ
ยังมีเกียร์มีอะไร ครับ
นะมาสำรวจถ้ำเจียเนาะ ก็ค่อยว่าถ้านี่เนาะ ตัวนี้ถ้าเปิดนี่สิโลงเลยนี่เนาะ
เปิดก้อนหินทางหน้านี่สิลงเลยครับ
หลวงตาสิได้เจ โอ้โห
มันก็จะ
ลึกอยู่ครับ
ถ้าเปิดก้อนหินมองอัน
ลึกลึก
ที่ต่างทางหน้าเนี่ยสองก้อนน่ะ อากาศก็สิถ่ายเทครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นอย่างหรอก
เอาเมื่อกี้ห้อยจะใส่แล้วไป
เพิ่นให้อยากให้คนไปอยู่ให้อยากให้พระ
มันเห็นมันไปแล้วเนาะ
มาทำน้อยเจ้าว่าอยู่ทางไหนก่อน
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ฟังข้างขวาหรือข้างซ้าย
นี่ถ้ำเจีย
ถ้าหันหน้าออกมามันอยู่ทางขวา ก็เป็นทางเป็นทางเหงาครับ
อ๋อนั่นมันเป็นโพรงเข้าไปอีกบ่
โอ้ทางมันก็กินที่ไหน
อ้าวมีคนมุดเข้าไปลุ้นอยู่บ่
ครับ ใกล้ๆกันแหละห่างกันบอกกี่เมตรประมาณ20 เมตรนะครับหลวงตามันก็ต่อกัน
เข้ามาแล้ว ที่เห็นไหม
สัก
นะ
นะครับ
เม็ดของ
ประมาณ20กว่าเมตรนี่แหละ
เจ้าพี่บอก
ข้างกัน
ครับ
อันนี้คือเห็นไหมเข้าไป
นี่ไม่ก็เจ้าก็เลย
เข้าไปตีเอาบ่
อะไรเอาเจีย
ไม่เจีย
ตีเข้าไป
ครับแล้วเอาเจีย
ไม่ไปไม่ไทยเนาะ
ไม่ใช่แบบว่าเขาไปตั้งแล้วก็เอาพวกด่างพวกอย่างไปกังนะ
เข้าไป น่าจะมีนะเนาะ
แล้วมันก็เขาก็ไปหาขุดเอาพวกอันขี้มันไม่ให้ปุ๋ยนะหลวงตา เดี๋ยวผมเขาอยู่ข้างในได้นี่
โอ้เป็นหูโค้งไปพวก โอ้ หูไปทุกที่เลยเนาะ
ต้องใส่สปอตไลท์เข้าไปหลวงตา
เจ้ามาได้ตรงเนี่ย อืม
ครับแต่ว่ามันยางไปได้บอกก็ไปได้อยู่ถ้าเก็บก้อนหินออกในนั้นออกแห้งแห้งแห้งสิไปสะดวกสบายหลวงตา
เขาไปเลิกเลยเขา
โอ้ยเขาเลิก
ลูกเขาก็ไป
ห้อย
โอ้
เนาะ
พวกเรา
พี่บอกผมมุดมาแล้ว
โอ้ไป
เกือบฮอดกุฏิ
พี่บอก
นะ
หลวงตาพุ่นแหล้วเลิกอยู่ไหนหลวงตา
นั่นแหละปานกบไป
ครับพูดแล้วปานกอไผ่พุ่นแหล้วครับหลวงตา
ว่า ไปประมาณ 30 เมตร
ครับ
พี่เนาะ
ครับ
20-30 เมตร
ครับ
เข้ามาแบบกว้างอยู่ครับผม
เข้าไปก็กว้างอยู่
มันก็เป็น มันเป็นโพรงไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม เป็นโพรงไปเรื่อยๆ
โอ้
ถ้าเอาพวกก้อนหินพวกนู่นมันนี้ออกให้ครับนั่นก้อนหินอันนี้ผมส่องมาจากข้างในเนาะนี่ก้อนหินพวกนี้
กว้างดีนะครับเดี๋ยวเข้ามาข้างในผม
นี่ก้อนหินอันนี้แสงไฟมันส่องออกมาเลยครับผม
ครับผมว้าว ถ้ำเจียนะครับเด้ออยู่ถ้ำเจียครับ
นี่ถ้าเอาตัวนี้ออกเนี่ยสองก้อนสามก้อนเนี่ย
กระต่ายกับเต่ามา มาตุ้ย
อันนี้
พอดีผมอยู่พีเด้อมาตุ้ยเด้อ
สามสี่ก้อนเนี่ย
นี่เบิ่งลุงมอนแล้วก็ไปหน่อไม้พร้อม
มันสูงอยู่นะยืน
หาหน่อไม้นะ
สบายเลย
ถ้ำมันกว้างอยู่ไหนเนี่ยถ้ำกว้างกว้างเด้อ
ครับ
ปากถ้ำกว้างเลย
ปากทำก็กว้าง
สบายอยู่สบาย
เดี๋ยวเอาแค่ก้อนหินนั่นนี่ออกโอเคนะครับไม้นี่เขาเอาไปค้ำแบบใส่หม้อใส่ด่างดักเกียร์ครับผม
ครับ
กกไม่เหงียนตัวอยู่ข้างหน้า ยืน มันเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เจาะไม่ได้แต่ง
อ๋อ ทำกว้างมากเลยครับผมเนาะ
คล้ายตัวนี้เนี่ยก้อนหินเนี่ยคล้ายๆสมัยแต่ก่อนมัน
ครับ
นี่ ก้อนหินพวกนี้ออกอันนี้ทางขวาของปากถ้ำเนาะ
อ๋อเนาะ พวกก้อนหิน
อันนี้ก็เป็นก้อนหิน
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นพวกสหายคอมมิวนิสต์นะเขาไปเป็น
ก้อนหินก้อนไม้กำบังใช่ไหม
กำบังไว้เขาเก็บไปกองกำบัง
ก็จังหลายหลายอยู่เลยก้อนหินตามมา
ครับ
มันไปกองอยู่ทางในเนาะ
ครับ ผมว่าคล้ายๆว่าเขาเอามาเฮ็ดกำบังอะหลวงตา
แล้วคนนึงเขาว่ามันพังลงมา
แม่นบ่
ที่จริงมันบ่แม่นหรอกพันมันเอาลงมามันสิบ่ไปกองอยู่ตอนจบ
มันง่าย ครับมันสิบ่กองอยู่นะครับ
เจ้าเก็บไปกอง ไปที่กำบัง
ครับที่บางเพราะแต่ก่อน คอมมิวนิสต์เพิ่นเอาไปอยู่ในหันหลายคอมมิวนิสต์อยู่หันแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งไทบ้านเขาแตกแล้วก็ขึ้นไปอยู่
อืม
เป็นนักลีอยู่หัน
อืม
นักลีอยู่หันที่ว่า ตอนนั้นช่วงนั้นเห็นเขาว่าพวกกันทหารก็ บ่รู้จักว่าผู้ใดเป็นคอมมิวนิสต์บ่เป็นคอมมิวนิสต์เนาะเขาก็ยิงมัวรัฐบาลก็เลยแตกขึ้นไปอยู่หันครับผม ไปอยู่หลายมือ
หลายคนอยู่ในหันได้
ครับหลาย
ที่เป็นร้อยเป็นพันคนละ
โอ้หลายอยู่ครับเป็นร้อยเข้าไปอยู่
มันทำอยู่อัน ข้างแฝงก็ใหญ่อยู่
ทำตัวนี้
ทำพกตรง
ฮะมีใหญ่ก็รอได้ทำตัวนั้น
ทำพกตรง
ก็เรามีซ้ำแต่ว่ามันก็ใกล้คือเคียงอยู่ครับหลวงตา ตอนนั้นนะ แต่ผมยังผมไม่ได้ถ่าย
อ๋อบ่ได้ยิงในถ้ำนี่
ยังผมไม่ได้ถ่าย
เห็นทำเลย
น้ำนะครับเนาะ
ทำข้ามเขาก็ได้ไปเบิ่งเนาะ
ทำอย่าง
ทำขาม
ทำขาม
วัดหลวงปู่มั่นนะหลวงปู่ก็ผู้ฟัน
อ๋อ ผมไม่ได้เข้าไปอันนั้น
ไม่ ไป
ทำขาม
เมื่อนั้นไม่ได้ไปเนาะ
ครับไม่ได้ไป
หลวงตาไปมา ก็ไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไปแล้วครับ
ไม่ได้อยากไปมาหลายคน
ครับ
มาที่พาไปเบิ่ง
ทำขาม
ไม่ฟันมาที่
เป็นตะยู่อยู่ป่ะครับหลวงตา
ไม่ ได้ไปในเมืองเนาะ
ครับผมไม่ได้ไป
ไปสักคนแล้วก็ ไปเบิ่งทำข้า
ครับเข้า
โอ้ใหญ่เด้
ใหญ่ปะ
ว่าไงเลย
มีพระอยู่ครับ
มันก็มีอยู่
มีอยู่
ถามว่า มีหรอก ว่าแล้วไปตกแต่งมันว่าคุณจะเข้าอะไร
ครับอ๋อเพิ่นตกแต่งหลายคน
แล้วก็ต้อง เอสลายเนี่ยจะคุณเมือง
อ๋อวัดถ้ำขามนั่นบ่
ทำข้าววัดทำข้าว หลวงปู่ฟันนะ
โอ้ครับครับแต่ว่าพระอยู่หลายอยู่บ่แม่นบ่ครับพระอยู่หลายองค์อยู่เด้แต่ว่าผมตามหลวงพี่ยุทธนาเพราะเพิ่นธุดงค์มาจากอันอุบลอันนี้เพิ่นมาพักอยู่อัน
ไม่ ได้
ทำสมเด็จนั่นน่ะประมาณสัก เดือนนี่แหละครับผมแล้วเพิ่นก็ธุดงค์ไปถ้ำขามเพิ่นก็ไป พักอยู่แถวหน้าวัดอันหลวงปู่ผู้พานคืนนึงบัดนี้เพิ่นก็ ไป ถ้ำขามแต่ผมก็ไม่ได้ขึ้นนะเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นไปตอนกลางคืนเลยเพิ่นว่าขึ้นไปตอนกลางคืน ขึ้นไปหันแต่ว่าเพิ่นว่าพระก็อยู่หลายอยู่
ไม่ได้
ครับ แต่ผมก็
ว่ามันเจริญแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ทางรถขึ้นไปครับ
แม่น
รถลาดยางที่
ครับแต่คนไปหลายเห็นผม คนขึ้นไป
รถขึ้นไปแล้วคนขึ้นได้
ครับผมบ่กล้าไป
พัฒนามันเป็นทางโลกแล้วมัน
แม่นเนาะ มันบ่ธรรมชาติเนาะ ครับมันไป ทางอันนี้ครับ
บ้านอันนี้ มันเป็นอายุอยู่ อันห้วยหีบนี่
อ๋อ ที่หลวงตาไปนะบอกครับผมไอ้ทำเนี่ยก็ วัดอะไรนะ อันทำด่างเหรอหรืออย่าง
มันทำพระด่างพระด่างพระหนาพระด่าง
ทำพระด่าง ครับผม ครับ
พระด่างพระหนา
อันนั้นเป็นแต่อยู่อยู่ครับแต่วันนั้นผมก็ไม่ได้ไปนะหลวงตาแต่ว่าเห็นอันกองเป็นถ่ายลงคลิปอยู่ครับ
นั้นมัน พระตกแห้งพระพุทธรูปอยู่เรายังบ่ทันสำเร็จบ่ทันเล็กบ่ทันแล้ว
มาทันแล้วอยู่
ว่าพระน้องห้องแห่อยู่นะ
ครับ
อยู่คือพระไหนจะอยู่ว่าพระไหนจะสร้างนะ
ครับแต่เห็นว่าทางมันไกลหลวงตา เออ
ไกลอยู่ประมาณ 3 กิโล
ไปกลับ ไปกลับจะกิโลปะเนี่ยหลวงตา
ครับก็ หมอได้อ่างเก็บน้ำมาดิอ่างเก็บน้ำ
ครับ ไม่
นะอ่างเก็บน้ำนี่
ครับ
มัน มันนี่อยู่
ครับ
ย่างจากอ่างเก็บน้ำมาบ้านก็ประมาณ3-4 กิโล
3-4 กิโล
รวมแล้วเป็น6
โอ้ แต่ทางรถมาถึงอยู่บ่ครับผม
ฮะ
ทางรถถึงอยู่บ่
ทางรถมันก็ฮอดอ่างเก็บน้ำ
อืมแล้วก็ย้ายจากอ่างเก็บน้ำไปอีก
นี่ย่างไป
โอ้มันก็ไกลกันหลวงตาถ้าไปนะ ทางรถได้แค่นั้นก็ยังไกล
รวมแล้วประมาณ7 กิโล
ไปโตไปกลับ
ครับ14
โอ้หลวงตาก็ ไปทับเลยดีกว่าทับเจียดีกว่าหลวงตาแต่
เดี๋ยวนี้ กิโลนี้ประมาณ
ประมาณโลเลยนะ หลวงตา
2 กิโลได้
ครับประมาณบ่เกินบ่เกินบ่เกิน
2 กิโล
ครับ ไปกลับก็ตีไปผมว่าไปกลับประมาณ3 โลนี่นะหลวงตาผมว่าแต่ว่า
อัน ย่างลงมาถึงถนนเนาะ
ครับ
ประมาณ30 นาที
ครับประมาณนั้นแหละครับไปเฮ็ดทางคณะผมไปเนี่ย มันสิไกลกว่าขึ้นถ้ำอันนี้นะขึ้นถ้ำโคกตูมเลย ครับมันสิไกลกว่า
พอๆกันพอๆกัน
แม่นบ่ ครับ
เขาเราสร้างกัน
เออ
ทุกตัว
ครับ
อันตามันสมเด็จมัน ลึกเกินไปอีกสัก10 นาที
โลตานะว่าสักหน่อยนึง
เวลาอาจารย์มันอยู่นับคุกถึงนี้เนาะอาจารย์ลง บิณฑบาตเวลาเท่าใดเลยอันว่าเวลาเท่านั้นตรงนี้ รถขาวมันย่างมาทุกคนมาทันพันเดียวนะ
ครับผม
ประมาณ10 นาที
ทันเพิ่น
มาทันอาจารย์มาลงมาก็
อาจารย์ไหนครับผม
ทุกคนอาจารย์มาเคยเป็น อยู่ทำมันคุกตรง
ตุ
อาจารย์รถขายไปอยู่ทำถึงสมเด็จ ข้างกันประมาณกิโลนึงเนาะ
อ๋อตอนนั้นหลวงตาไปภาคยุทธรรมไหน
พระไปรับพวกสงฆ์ไม่พระว่าอาจารย์มัน
ที่
หลวงตาไปอยู่อัน หลายมื้อเติบ มันเป็น10มื้อแล้วแล้วกลับบ้านมานี่มันนำมาจำพรรษา
อ๋อเพิ่นกลับไปจำพรรษา
มาจำบ้านมานี่หลวงตาเลื่อนจากคำสมเด็จไปอยู่วัดโคกตูม
ครับ
อันนี้ มันได้กำหนดในเวลาแล้วจึงกลับ
อ๋อ
ไทยก็ไทยที่
ครับอาจารย์ยังตอนนั้นหลวงตาไปอยู่อาจารย์ยังครับ
แล้วชื่ออะไรจำไม่ได้ วันนี้มันปีกายปีก่อนมันอยู่วันนี้ วันละก็เสริม
มันลักกะเซอร์
ไปพอวันไปวัน
ไปพอเพิ่นนี่ฮั่นบ่
เห็นวัน
อาจารย์อย่างเนาะผมก็บ่ค่อยรู้จักเลยอาจารย์หลายผ่านไปแล้ว ครับ อันนี้ก็ที่อยู่นี่ก็ผมรู้จักว่าซื้อเพิ่นไหนแต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่อัน